นี้ดีดี้พาคุณผู้ชมไปนั่งรถอีแตนกันดีกว่านะคะถ้าไปดูหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยคุณผู้ชมค่ะเขาว่ากันว่าหมู่บ้านแห่งนี้ประชาชนใช้รถอีแตนมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าท่านนับเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมีมากถึง 3,000 คันว่าแต่ทำไมคนในหมู่บ้านนี้นิยมใช้รถอีแตนมากขนาดนี้ต้องตามไปหาคำตอบกันค่ะ โอ้โหนี่ฮะแล่นมาแล้วแต่ไกลแบบนี้นะหมู่บ้านที่มีรถอีแตนมากที่สุดในจังหวัดสุโขทัยนะคะพิกัดอยู่ที่บ้านหนองกลับค่ะตำบลหนองกลับอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะเพราะว่าไม่ว่าจะมองไปในถนนเส้นทางไหนของหมู่บ้านเราก็จะเจอกับรถอีแตนหลากหลายรูปแบบวิ่งสวนกันไปมาอยู่บนท้องถนนแบบนี้ค่ะ เราไปเจอนายวีรพงษ์บานแย้มด้วยนะคะอายุ 54 ปีค่ะเป็นเกษตรกรบ้านหนองกลับเล่าให้ฟังนะคะว่า ตำบลหนองกลับมีทั้งหมด 8 หมู่บ้านคุณผู้ชมเกือบ 3,000 ครัวเรือนนะคะเขาประกอบอาชีพหลักก็คือทำนาปลูกข้าวอาชีพรองลงมาก็คือปลูกข้าวโพดหวานทำไร่ยาสูบแล้วก็ปลูกแตงโมโดยคนที่นี่นะคะเขาตื่นนอนกันตั้งแต่ตี 3คุณผู้ชมตื่นไวมากๆเลยเพื่อเตรียมตัวออกจากบ้านไปทำไร่ทำนาเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ แล้วก็รถการเกษตรที่คนในหมู่บ้านนิยมใช้กันมากที่สุดนั่นก็คือ รถอีแตนแบบนี้หรืออีกชื่อหนึ่งก็ได้เรียกว่ารถไทยแลนด์ค่ะคุณผู้ชมซึ่งน่าจะมีมากเกือบ 3,000 คันค่ะคำนวณตามจำนวนหลังคาเรือนในหมู่บ้านนี้นะคะเพราะว่าคนที่นี่ใช้รถอีแตนกันมานานหลายสิบปีแล้วทุกบ้านต้องมีรถอีแตนอย่างน้อย1คันจอดไว้ค่ะบางบ้านมีมากกว่า1คัน 2-5 คันกันเลยทีเดียวส่วนราคานะคะคุณผู้ชมราคาของรถอีแตนที่เห็นอยู่นี้คันละ 300,000 ถึง 350,000 บาทเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูเหตุผลนะคะว่าทำไมคนที่นี่ถึงนิยมใช้รถอีแตนก็เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องใช้ในการทำมาหากินนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าใช้งานสะดวกสารพัดประโยชน์ทั้งบรรทุกพืชผลการเกษตรขนท่อสูบน้ำขนโครงรถไถพาคนไปหาหมอซื้อของในเมืองลุยน้ำลุยโคลนก็ได้แล้วก็คนในหมู่บ้านนี้ไม่นิยมปลูกเถียงนาถ้าต้องไปเฝ้าไร่เฝ้านาเขาก็จะอาศัยกางมุ้งกินนอนกันบนรถอีแตนนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อที่ข้างบนนะก็นอนได้หลายคนอยู่แบบนี้เลยล่ะค่ะ เราไปเจอนางสมบุญหานกล้าด้วยวัย 48 ปีท่านนี้นะคะเป็นเจ้าของอู่ทวัชชัยยนต์เล่าให้ฟังนะคะว่าเปิดอู่ต่อรถอีแตนอยู่ในหมู่บ้านหนองกลับมานานกว่า 20 ปีแล้วอะค่ะคุณผู้ชมปัจจุบันนะคะราคาต่อรถใหม่อะค่ะถ้าต่อเป็นรถใหม่เลยนะอยู่ที่คันละ 140,000 บาทนะคะก็จะได้โครงทำสีใหม่เดินระบบไฟให้เสร็จสรรพค่ะส่วนกระบะกับเครื่องยนต์เนี่ยลูกค้าต้องซื้อมาใส่เองคุณผู้ชมได้โครงรถนะ 140,000 ค่ะนะที่เหลือเนี่ยต้องนำมาซื้อใส่เองนะคุณผู้ชมนี่ล่ะก็กลายเป็นหมู่บ้านของรถอีแต๋นไปแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ